สวัสดีเพื่อนๆชาวอาริโอทุกคนนะคะ วันนี้พี่นิกกี้ farmpordeecactus ก็อยู่ในโรงเรือนของอาริโอนะคะ อาจจะมีไม้อื่นผสมบ้าง เพราะว่า มันไม่พอวางเนาะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูไม้ อีกตัวหนึ่งที่ พี่นิกกี้คิดว่ามันน่าสนใจนะทุกคน นั่นก็คือตัวมาลูคอรินั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู ต้นจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมนิกกี้จะพยายามซูมให้เห็น อ่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ คือมันสวยน่ารักเลยค่ะ นิกกี้อยากจะแนะนำสำหรับ คนที่อยู่สายนี้นะคะว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ แนะนำให้ทุกคนเก็บ คือ เก็บหมายถึงว่าคือไม้มันแข็งแรงด้วยตัวมันเองนะคะ เรื่องหนึ่งเหตุผลที่เราเก็บ 2 ก็คือโตเร็ว 3 ก็คือฟอร์มสวย 4 ก็คือในตลาดเนี่ยค่ะ ยังมีอยู่น้อยมากนะคะ แต่ก็ต้อง ใช้ทักษะการดูไม้ในการเก็บด้วยว่าไม้ที่เป็นตัวมาลูคูนคอริค่ะ ว่าโตขึ้นจะสวยยังไงนะคะ อย่างถาดนี้นะคะ ก็จะเป็นมาลูคูนคอริทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้ชัดมากนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นกล้องหน้าแล้ววันนี้ ไม่มีแดด ก็เลย แอบมาถ่ายคลิปนิดนึง ถ้ามีแดดก็จะแบบ เหงื่อโซกแล้วก็ ความร้อนนะคะ มันจะทำให้โทรศัพท์มันร้อนแล้วมันก็จะถ่ายไม่ได้เนาะ เพราะว่าของนิกกี้ตัว อีกตัวหนึ่งค่ะ เพิ่งซื้อมาก็จอเบิร์นไปแล้ว ก็คือเหมือน เวลาส่องโดนแสงค่ะ มันจะมีเหมือนเป็นเส้นสีรุ้ง ก็คือมันร้อนมากนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะกลับกล้องนะคะ ทุกคนให้ทุกคนได้ดูนะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่คือเจ้า มาลูคูนคอรินะคะ ที่ นิกกี้ แนะนำให้ทุกคนได้เก็บได้สะสมกัน ทุกคนดูการเติบโตนะคะนี่ เห็นไหมคะ นี่นิ้วนิกกี้นะ เห็นไหม มันเติบโตแบบก้าวกระโดดมากนะคะ ทุกคน และที่สำคัญก็คือในตลาดตัวนี้ยังไม่ค่อยมีของนะคะ พยายามเลี้ยงแบบใจเย็นนะคะ แล้วก็เลี้ยงอย่างถูกต้องถูกวิธีไม่เร่งจนเกินไป ไม่ทำให้เนื้อไม้เนี่ย มันอ่อนจนเกินไป แล้วก็ไม่เลี้ยงเขาจนแห้งเกินไป ก็ จะทำให้ไม้เนี่ยโตเร็วนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นไม้สะสมนะคะ แล้วก็ หรือท่านใดจะทำเป็น business นิกกี้ก็แนะนำว่าตัวเนี้ย มันตอบโจทย์เลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ คือฟอร์มมัน โชงชางนะ ใช้คำไหนดีนะ มันหวือหวาดี <laughs> มันโตเร็ว แล้วก็สวย สวยด้วย เนี่ยค่ะทุกคนดู สวยๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นที่นิกกี้ให้ดูก็คือต้นนี้ ไอ้ตอนต้นคลิปนะคะ นี่ค่ะ นี่ใหญ่สวย เนี่ยทุกคนดูหูดสิคะ มันน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะเอาไปตั้งทำพ่อแม่ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าหูดจะไม่ทะลุหลังใบ ดูได้ ไม่แบบทะลุไปถึงไหนต่อไหน เลยนะคะ นี่ก็จะเป็น ไม้ ที่อนาคตนิกกี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวท็อปเลย ถ้าทุกคนนะคะ ถ้าใครรู้แบบนี้ก็อยากให้ เก็บไม้สายนี้กันติดสวนไว้บ้างนะคะสำหรับนักสะสม หรือถ้าจะเป็นมือใหม่แล้วอยากเก็บต้นเล็กๆ พี่นิกกี้ก็แนะนำนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ อย่างต้นแบบต้นเล็กๆนะคะ ตัวนี้ มันอึดถึกทน เนื่องจากว่ามันจะมีฟิล์มหมายถึงเปลือกของมัน จะให้ดูยังไงดี เปลือก เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่มันแตก แต่ว่าเป็น cauliflower เฉยๆ นี่ต้นนี้ เนี่ยค่ะ นี่คือเปลือกของมันที่ ก็คือเหมือนเป็นฟิล์มที่เขา สร้างขึ้นมาเองเพื่อปกป้องแสงแดด เพื่อไม่ให้แดดอะไปเผาเขา แล้วก็ ลดการคายน้ำออกจากตัวของเขานะคะ คือตัวนี้ค่ะมันเป็นตัวที่แบบเป็นฟิล์มที่มันหนา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้จะมีความทนทานมากกว่าตัวอื่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ อันนี้พอโตเร็วมาก็จะมีแบบแตกๆบ้าง แต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ อย่างที่บอกว่าไม้ที่เป็นมาลูคอริเนี่ยอึดถึกทนขอให้เลี้ยงอย่างถูกต้องนะคะ ก็ จะ ได้ไม้ที่สวยงามนะคะ แล้วการเลี้ยงก็ไม่ยากจนเกินไปเนาะ ยังไงคะสำหรับเจ้ามาลูคอรีที่นิกกี้แนะนำไปนะคะ หากใครนะคะที่แบบว่ามี passion ในการที่จะพัฒนาสายพันธุ์อาริโอนิกกี้ก็แนะนำเจ้ามาลูคอริเช่นกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่นิกกี้ farmpordeecactus ไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ